เหรียญบาทก็ครึ่งครึ่งหนึ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรียญบาทเหรียญได้เฮ้ยเดี๋ยวนะปึ๊บนี่ต้องค่อยๆลงด้วย
อ้าวโอ้ เห็นไหม
เห็นอะไรบ้างเล็ก
เห็น
เห็น
มาก
อะไรไหม
เห็นมีเลขอะไรไหมเห็นเขาเขียนว่าอะไรไหม
เห็นไหม
นั่นเจ็ดเนี่ยมั้ย
ดูกันดีๆหน่อยนะฮะ
นี่ เออเออส่องไฟก่อนอะ
อันนี้เรายังไม่ไปนะเรามาดูกุมารที่ที่เขาล่ำลือกันว่า
ลุงถ่าย
อะไรชื่อกุมารชัยใช่ไหมครับ สามเก้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฝั่งนี้แหละสามเก้าใช่ไหมพี่สมุทร
ครับ
กัน
ใช่เห็นเขาลงโทรศัพท์ก็เลยอยากมาดูก็เลยชวนเขามา
อืมเขาพูดว่าไงบ้างพี่
เอ้ยเขาพูดว่ามีตรงมีองค์กุมารอยู่เทวนี้ก็เลยมาน่ะ
อ๋อก็เลยมาดู
ใช่
แล้วนี่ได้ไปดูที่จอมปลวกอะไรยัง
ไปมาแล้วค่ะ
ไปมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเห็นอะไรเด่นเห็นอะไรดี
เดี๋ยวคืนนี้จะเห็น
เดี๋ยวคืนนี้แหละจะเห็น
คืนนี้จะเห็น
ใช่
มาแล้วจะให้โชคให้ลาภ
แล้วงวดที่แล้วได้มากับเขาไหม
โอ้ไม่ได้มานั่นแหละงวดที่แล้วได้ยินเขาพูดกันนั่นแหละก็เลยอยากมา
เพิ่งรู้นี่แหละมา จ้า
อืมอยากมา
อืม
ใช่
แล้วได้ข่าวว่าเห็นมีเขาถูกบ้างไหมเข้าไปเมื่อกี้
อืมไม่ได้ยินเขาพูดแต่วันเมื่อกี้เข้าไปไม่มีคนเนาะมีสองสามคน
อ๋อมีสองสามคน
ใช่
อืมเราก็เลยมาดูกุมาร
ใช่ตอนแรกว่าจะดูแค่ตัวนู้นแต่อืมมาแล้วก็ต้องมาให้ถึง
แล้ว อืมเห็นเขาพูดกัน
ใช่
เขาพูดว่าไงถึงกุมารองค์นี้
เขาพูดว่ามีกอบจอมปลวกขึ้นเหมือนรูปคล้ายกุมารก็เลย
อืม
อยากมาดู
อยากมาดู
อยากมาดูก็เลยว่าไม่รู้จักทาง
อืม
ก็เลยชวนเขามา
ทางนี้ก็ไม่รู้
อืม
ก็เลยเสี่ยงมากันก็ตามเขามา
มาจากมาจากบ้านไหนอะ
อืม
สวายจ้ะคุกแซะสวาย
อ๋อ
จ้ะ
เจอไปเจอกุมารที่เป็นจอมปลวกแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้จักแต่ตรงโดนโอกนะไปโรงเรียนโดนโอกแค่นั้นแหละแล้วมานี่ไม่รู้
ความรู้สึก
อ๋อ
จ้ะ
อืมเหมือนมาก
มาทางบ้านดอนโอก
เหมือนมาก
ใช่
ครับ
เหมือนมาก แล้วมาเจอกุมารองค์เนี้ยองค์น้อยเนี่ย องค์น้อยครับอันนี้ อันนี้คือ
ยายอยากเก็บมาเดี๋ยวนี้เลย
เขาว่าไปเจอที่จอมปลวกเนาะ
นิยายเดี๋ยวเราไปนอกเก็บออยโมมือแต่โมดอนเฮ้ยก็มือโต๊ะแต่เจ๊
อาจารย์ เขาไปเจอที่จอมปลวกที่ที่ตรงจุดที่จอม
เจียงแต่คือจะกินเลย
จ้ะ
ปลวกนะครับ
อืม
ก็เขาบอกว่าเป็นแต่องค์น้อยมากเลยประมาณสัก
แต่มัน
ประมาณเซนเซนครึ่ง
ลองแม่ยังเสานี่
หนึ่งนิ้วเนาะประมาณหนึ่งนิ้ว ข้างล่าง
เจอแล้วเขาเอามาให้อย่างนี้บ่
อาจารย์เห็นไหมว่าเขาเขียนว่าอะไร
ฮะ เจอแล้วเขาเอามาให้อย่างนี้
ก็เขาให้มาดูกันนะจ๊ะดูกันก็แล้วแต่เขาบอกว่าแล้วแต่คนจะดูได้อะไรอย่างเงี้ย
ฐานที่ฐาน
อ๋อ
ฐานเล็กมากครับเอาเปิดบ้านหน่อยนะครับ เอาได้โอกาสมาหาอาจารย์เลยต้องเปิดบ้านดูเลยนะ ดูให้หมด อ้าวจับดู
อืม
จับดูใกล้ๆเลย
เล็กมากเลยเนาะ
อืม เล็ก
เล็กมากเล็กมาก
อันนี้คืออยู่บนจอมปลวกใช่ไหมลูก
เล็ก
มีคนเอามาทิ้ง
เห็นอยู่แถวนั้น
នោះមកក្រមសមុទ្រខាងខ្លួនក្រមសមុទ្រ
อยู่ในรูอยู่ในรูใต้จอมปลวก
ใกล้จอมปลวกตรงนั้นนะอยู่ในรูตรงนั้นมีคนเอามาทิ้ง
อยู่ในรูจอมปลวก
อ่า
อ๋อ
น่าจะมีคนเอามาทิ้งนานแล้วพอไอ้ปลวกมันทำอันนี้มันดันขึ้นมา
อ๋อมันดันขึ้นใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋อมันดันขึ้นบนจอมปลวก ครับ
ดันดัน
แต่องค์เล็กมากเลยนะคะ <laughs> มองเห็นแบบองค์เล็กมาก
ดันขึ้นมาจากจอมปลวก
น่าจะมีคนเอามา
เมื่อวันที่อะไรนะ
คือเมื่อวาน
เจอเมื่อ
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 วาน
วาน
วานเมื่อวานวันที่สอง
สาม
สามค่ะ
วันที่สาม
สาม
ใช่
วันนี้วันที่สี่
วันนี้วันที่
เอาละ
เออเอาละได้เลข
เอาละได้เลขละ
เอาละ
เนี่ยที่สามเก้า
ศูนย์ ศูนย์สามสองอะไร
ศูนย์สาม
ที่สามเก้า
ให้ผมดูหน่อย
เลขที่สามเก้า
คือเลขเลขพศเลขคือคือที่สามเก้า
อ๋อมีมีพศ
อ๋อมี
ตัวเล็กนะ
ด้วย
เลขพศ
พศ
แต่มือ
มองไม่เห็นนะครับตอนนี้
ด้วย
ตัวเล็กเนาะแต่มือเคยนะ
ผมมอง
เล็กมาก
เล็กมากต้องหาแว่นขยายนะครับ
อืม
อาจารย์มีแว่นขยายไหมผมอยาก
คืออยากมันเป็นอยาก
อืม เห็นปีว่าปีสาม
สามเก้า
สามเก้าเป็นปีสามเก้านะครับเป็นปีสามเก้าแต่เรามองไม่เห็นนะมันเล็กเกินนะครับต้องไปหาไฟมาส่อง
ไม่ใช่
របស់ ที่ตัวหัวจอที่มัน
พิษณุ อืม
โชว์โชว์ดูดูกันถ่ายกัน
นั่นนั่งถ่ายเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
มองเห็นอะไรบ้างเล็ก
เห็นไหม
เห็น
เห็น
มากอ่ะ
อะไรไหม
เห็นมีเลขอะไรไหมเห็นเขาเขียนว่า
เห็นไหม
นั่นเจ็บแม่มั้ย
อะไรไหม ดูกันดีๆหน่อย
นี่
นะ
อ่าส่องไฟก่อนอ่ะ
อันนี้เรายังไม่ไปนะเรามาดูกุมารที่ที่เขาล่ำลือกันว่าอะไรชื่อกุมารชัยใช่ไหมครับ
ลุมถ่าย
อืม
เจ้าชัยใช่ไหมชื่อเจ้าชัย
กุมารเจ้าชัย
อืมก็ใช่ใช่ครับ
หมดเจริญ
แปลว่าอะไร
กุมารชื่อเจ้าชัยนะครับชื่อเจ้าชัย
แต่ละมดก็กินกับปรับเซงกัน
แต่ละ
มีหลายชื่อ
อ๋อมีหลายชื่อ
แม่หมอมาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ก็ให้ชื่อไม่เหมือนกัน
ให้ชื่อไม่เหมือนกัน
อ่ะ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 ส่องดูอ่ะอ่ะเดี๋ยวขยับให้
ขยับให้ด้วย ขยับให้ขยับให้หน่อยเออจะได้เห็น
อ่ะเดี๋ยวขยับให้
อันนี้ลูกทุ่งตรง
ชัดๆ
เห็นเลขอะไรก็บอกด้วยเด้อห้ามอำไว้
ครึ่งเอง
ก็รู้จัก
คนเดียวเด้อ
ก็ซื้อโพโสเลย
เยอะนะ
พศอะไร
ใช่ซื้อพศเลยที่
ที่บอกเมื่อกี้
ก็
สาม
พระบอก
ลงแต่ว่าสาม
เจ็ด
เพราะ
เก้า
พศ
สามเก้า
สามสามเก้าหรือสามเจ็ดสามเก้า
สามเก้า
พศสามเก้า
อยากเรื่อง
จ้าแกบอก
พศ
เราตั้ง
เมื่อกี้
พศกุมารนี่ใช่ไหมครับ
อยู่แล้ว
จ้า
ที่เขาทำ
เห็นแกบอกเมื่อกี้นะ
อ๋อ
แกพระบอก
กาหอมขับดัก
มีพศสามเก้าที่เขียนไว้เล็กๆแต่ว่ามันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นต้องมี
ต้องใช้แว่น
ต้อง
ซูม
ขยาย
ซูมต้องซูมเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองซูมที่กล้องผมดี
ซูมจ้า
ยาเป็น
อยู่
ไม่เห็นดอก
ยมถูกสันเจ้า
เนี่ย
เออ
เห็นไหม
นี่มาวันเป็นตัวนะ
เดี๋ยวผมขอหมุนก่อนเด้อ
จ้า
หมุนก่อน
บ้านมันคือ
เลขสามเก้า
อืม
อืม
เจอวันที่สาม
พศสามเก้า
อืมประมาณสามเก้า
ตัด
ดูเลข
ก็ ก็พระอาจารย์บอกว่าเห็นเลขเป็นเลขสามเก้านะ
เลขสามเก้า
เลขสามเก้าเจอในวันที่สาม
อืม
เจอในวันที่สามเจอ
แล้วก็ที่เห็นที่นู่นก็เลขสามเมื่อกี้
ใช่เห็นเลขสามใช่เห็นแต่
เอ้าไปเห็นเลขสามมาอีก
เห็นเห็นเลขสาม
เลขสามตัวเดียวเลย
เห็นอยู่ไหน
เห็นแต่
เห็นที่
ที่
เลขสามตัวเดียว
จอมปลวกเมื่อกี้น่ะ
จอมปลวกอะค่ะ
ไปจอมปลวกมาแล้ว
ที่จอมปลวก
จ้าจะเห็นแต่เลข
ใช่ไปมาแล้ว
อ๋อ
สามส่วนมาก
แต่เห็นแต่เลขสาม
เอาละ
อ๋อจะเอาเลขอะไรใส่ดี
สามเก้าสามศูนย์
เอาเลขเก้านี่แหละเนาะ
สามสองสามหนึ่ง
<laughs>
ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวมันจะ
ฮะ
เยอะ
ไอ้
มันจะเยอะ
ต้องเอาที่เราเห็น
เอาที่เราเห็นเลขสาม
จ้าจ้า
เออพศ
นะผมพอซูมดูแบบ
หลวงพี่ว่าให้ซูมดู
แบบ
ซูมจะเห็นเป็นพศสามเก้า
อ่าเดี๋ยวจะอ่านให้ออกแล้วนะครับ
งั้น
อ๋อเดี๋ยวให้ถือไว้ให้ผมซูมนำเนี่ย
เอาโทรศัพท์
อะไรนะคอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับจะหมุน
จะให้แต่เขาหมุนอย่างนี้มันก็เห็นแล้ว
โอ้นี่ชัดแล้วโอ้ของผมชัดมากเลย
อะไรกัน
อะไรอาจารย์อะไรนะ สามเก้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฝั่งนี้แหละสามเก้าใช่ไหมพี่สมุทร
ครับ
อาจารย์อะไรนะพระอาจารย์พระอาจารย์
อ่าน
พระอาจารย์ กาหลงอ๋อหลวงปู่กาหลงใช่ไหม
มือสั่นดุกดิกดุกดิก
ใช่ไหมเธอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ
มีไฟไหมอยากดูอ่ะ
อืมได้แล้ว
อ่านเหมือนปู่กาหลงป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านดูก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ส่งเลยค่ะอ่ะส่งเลยค่ะ
อืม
ไอ้นี่มันจำ ฮะ อันนี้ก็ยังผมจำ
ก็ยังมาจอ
กุมารน้อย
พยายามซูมแบบแล้วถ้าซูมอ่ะมือไม่นิ่งมือสั่นนี่ จะมองไม่เห็นเลยนะ
ใส่สมัยปีเดิม
จ้า
ถ้าเอามา
เมื่อกี้ตัวชอบบูชาเมื่อกี้เลขการเลขเปร
ก็ก็ก็ถ้าผมเดาไม่ไม่ผิดนะครับก็จันทบุรีนะครับเป็นกุมาร
บุญ บุญจอ
ของหลวงปู่นะครับแต่ว่าหลวงปู่ท่านก็ได้น่าจะ มรณะไปนานแล้วนะครับ หลังจากที่ที่ดูที่ดูมานะครับก็น่าจะเป็น อ่ากุมารจากหลวงปู่กาหลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไป search ดูนะครับว่าหลวงปู่กาหลงอยู่ที่วัดเขาแหลม น่าจะจังหวัดจันทบุรีนะครับ
สูงเนาะ
นะครับ ก็
อ่านออกไหมเนี่ย
เนี่ยนะครับ น่าจะไม่พลาดนะครับ ในด้านสายพระ เป็นกุมาร รุลิสันจุรุลิจะเห็นเลขเห็นเลขตรงไหนนะ
ต้อง <laughs> ต้องบรรจงครับ
กล้องไม่ได้เอามานะครับกล้องที่ส่องพระไม่ได้เอามานะครับเป็นองค์ที่เล็กมากประมาณนิ้วนะครับในตัวตัว
ต้องบรรจงมากๆเลย
ตัวจะอยู่ในนั้นนะ
เอามือไปวางให้รู้ว่าเล็กมากจริงๆนะนิ้วมืออะเอานิ้วมือไปวางใกล้ๆ
เอานะครับ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างตั้งใจดู จะได้เลขอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าได้แล้วแหละเนาะเอาสาม สามเก้านี่แหละ
ไอ้
สามเก้านี่แหละเนาะ
ไอ้ แกนหุ้นปี
อ่า
ติงหุ่น
สาม
นี่ครับ
ซื้อหุ้นเมื่อวานไม่เคยซื้อหุ้นไปซื้อเมื่อวานถูก
หลวงปู่กาหลงวัดเขาแหลมนะครับ
แต่อันสามสิบบาทแปดห้าห้า
ถูกกี่บาทล่ะ
อ่าน่าจะเป็นสามเก้านะครับน่าจะเป็นสามเก้าวันที่สาม
ไม่ไม่ห้าบาทไม่เคยซื้อแต่ลองซื้อ คนคนหนึ่งซื้อแปดสามคนหนึ่งซื้อแปดสี่
เราประมาณชอบหุ้นติดไป กันเจ็ด
ทางนี้ซื้อแปดห้าถูกคนเดียว ก็บอกใครจะมีโชคว่าแปดสามแปดสี่แปดห้าเนี่ย
นะครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะ
เคยหายอะไรเงี้ยเนี่ย
เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับโอ้มืออาจจะสั่นเพราะว่าเราซูมนะครับ
เอาหมุนดูครับ
อะไร
ท่านผู้ชม หลวงพระ
หมุน
ดีออกอะไรอย่างเงี้ยดีนะ
อาจารย์นะครับพระอาจารย์ กาหลงนะครับพระอาจารย์กาหลง
ได้เป็นห้าศูนย์ดีกว่า
แน่นอนแน่นอนนะครับ
มือเล็บเพื่อ
ไม่ไม่ผิดพลาดแล้วครับพระอาจารย์กาหลงวัดเขาแหลมนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ
เหรอ
นี่ใครเป็นคนเห็นเล็กขนาดนี้
เพราะว่าผมเคยเป็นศิษย์ท่านมาก่อน
อืม
แต่รุ่นนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อ่านะสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย
แล้ว เจ้าร้านเนี่ยเคยกระเดิมนี่
นะ
สามสิบเก้า นะครับ
เคยกระเดิมหรือตุยปะเนี่ย
สามเก้าสามเก้า
หรือ ก็คือเราหอยติดไทยกูยกเนียนนะ
อ๋อเคยจ้ะ
ก็กี่คืน
จ้ะ
ก็ก็คือเมื่อวันที่สาม
อืม
มีคนไปพบ มีคนไปพบแล้วก็มาบอกพระอาจารย์นะมาบอกพระอาจารย์ให้ไปไปดูพระอาจารย์ก็ไปไปก็ไม่เจอที่จุดที่เกิดก็คือที่จอมปลวกนะครับ แต่ว่าคนได้นำเอามาไว้ที่ศาลข้างหน้านะครับศาลข้างหน้าพระอาจารย์ก็เลยได้นำ มาไว้ที่วัดนะครับก็ตอนนี้ก็ หลายคนก็อยากสนใจก็เข้ามาดูกันนะครับ เป็นกุมารองค์น้อยๆที่จอมปลวก ไม่ต้องไปว่าเล็กขนาดไหนหรอกพี่
ไม่นะ อ่า
ก็คือเล็กแล้วแหละ
ก็หนึ่งนิ้วอ่ะหนึ่งนิ้ว
สูงประมาณหนึ่งนิ้ว
เอาอะไรมาเทียบให้เห็นว่าเล็กจริงเอาเทียนเอา
อันนี้เทียบ
อ่า
เหรียญบาทมาเทียบดู
เล็กกว่าเทียน
เหรียญเหรียญบาทมาเทียบ
เอาเหรียญบาทดีกว่า ขอเหรียญบาทเล็ก
เล็กมากครับเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเป็นเล็กมากครับเราต้องซูมเข้าไป
เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเหรียญบาท
ครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้หลายภาษา คนชมเขาจะได้รู้
เหรียญบาทเหรียญบาทก็ครึ่งครึ่งหนึ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรียญบาทเหรียญได้เฮ้ยเดี๋ยวนะปึ๊บนี่ต้องค่อยๆลงด้วยเนี่ยมีจังหวะด้วยไม่ธรรมดาน่ะ
อ้าวโอ้ ของดีของดี
ของดีของก็ดีจริงๆของก็ดีจริง
เออเรียนบ้านเล็กโอ้ยมึงเขาจะ
เรียนบาทเลขโอ้ยดูพศ
ๆเหรียญบาทเล็กเออเหรียญ
เลขอะไรดูพศ
เดี๋ยวจะดูเหรียญสลึงนะครับ
เหรียญเหรียญบาทไม่ได้แล้วเอาเหรียญสลึงเม็ดหยัง
เดี๋ยวให้ดู เออเอาเหรียญสลึงมาดูอีกให้ดูอีกให้ดูหลายๆเหรียญอุ้ยดูด ดูดนะครับนี่ดูดดูดออกไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องอาศัย
ก็ประมาณเหรียญบาทเล็กๆนะครับ ก็มีพศอยู่นั่นนะครับ ก็ลองเพื่อที่จะชอบประทับใจ งวดที่แล้วก็หลายๆคนก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ ไปกับตัวเลข
อืม
งวดนี้ ไม่รู้จะ ได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันตอนต่อไปกับกุมารเจ้าชัยนะครับ อันนี้เป็นกุมารจาก อ่า น่าจะเป็นของพระอาจารย์นะพระอาจารย์กะหลงนะครับ พระอาจารย์กะหลงที่วัดทอแหลมครับ
เดี๋ยวผมขอหมุนนิดหนึ่ง
จังหวัดจันทบุรีนะครับ
อืม
เสิร์ชมาเด้ง
เอาคนจงไปที่จอมปลวก
ชอบตัวใด ชอบตัวใดที่มาเห็นนี่ชอบตัวใด ฮะ ชอบบอเลขสามเก่า
ปากีมันปลากินกูมันจอยกินกัน
ชอบเลขสามแต่เดี๋ยวต้องไปนอนฝันคืนนี้ก่อนว่าจะเอาสามคู่กับอะไร
อ๋อนอนฝันคืนนี้ก่อน
โอเคได้แล้วเลขสามตัวหนึ่ง
เลขสามตัวหนึ่งอย่าลืมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกด้วยเด้อ
โอเคค่ะ
อ่าฮะ thank you หลายๆ ได้แล้วเลขสามตัวหนึ่ง
ที่เหลือเดี๋ยวไปนอนฝันเลย
เดี๋ยวผมสิให้ไปตัวหนึ่งเด้อ
ค่ะ
เลขเก้า
เก้า เมื่อกี้หลวงพี่ให้
เราก็เก้าสาม
<laughs>
เก้าสาม
บอกแล้วเห็นเลขสาม
เออ
กุมาร
ตลอด
ว่า
กุมารทองยืนเนื้อทองแดง
ครับ
មួយឈ្មោះបើតែទៅឆាវមកគេមិនយកបរើទៅគេទៅរត់ចោលយ៉ាងគេយើងយកទៅចោល តាមរត់តាម បាត
เนี่ยดูว่าเล็กขนาดไหน มันเท่ากับเหรียญสลึงสองเหรียญเทินกันนะ
នេះទៅមានបាន
เรียน
រត់យកទៅចោលតាមរត់ តាម តា
ใช่เหรียญสลึงสองเหรียญเทินกันมันเล็กนะ
មានមនុស្សយកទៅអែបទុកឯណោះ។
อืม